สวัสดีครับ วันนี้ 27 เมษายน 68 นะครับ เข้าอีกแล้วครับ จุดเดิม จุดนี้เข้าหลายรังมากนะครับ ใต้ต้นจามจุรีที่เดิมนะครับ นี่ครับ ที่เดิมนะครับ เข้าอีกแล้ว น่าจะเข้าเมื่อตอน เที่ยงๆนะครับ ก็เมื่อวานเห็นมาสำรวจ อันนี้ก็เป็น กล่องล่อนะครับ กล่องล่อที่ผมเก็บน้ำผึ้งไปแล้วนะครับ แต่ว่า เป็นกล่องแบบเปิดฝาด้านบนเนาะ เปิดฝาด้านบน เวลาผมเก็บ รังนี้ก็จะอยู่ใต้ต้นลำไยใกล้ๆกับกระต๊อบที่สวนผม ผมเก็บแต่ว่าผมทำการคว่ำ แล้วก็รังเขาหักนะครับรังเขาหัก ก็จำเป็นต้องเก็บหมดเขาก็เลย หนีรังนะครับ ก็เลยทำความสะอาด รังล่อแล้วก็เอามาตั้ง บริเวณนี้นะครับ ได้ประมาณ3วันเนาะ ได้ประมาณ3วัน ตอนนี้มีผึ้งเข้ามาแล้วนะครับ เห็นสำรวจตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายๆ ตอนนี้ก็มีผึ้งเข้ามาละ ก็ ลองเปิดดูนะครับ ลองเปิดดูก็ประชากรไม่เยอะเท่าไหร่ ก็คาดว่าเป็นรังที่ <coughs> ผมจับนางพญา เมื่อวานเมื่อวันก่อนเนาะ นางพญาเมื่อวันก่อนออกมาดู แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ ที่กระต๊อบเขาไม่ได้อยู่ที่สวนนะ เขา หนีออกมานะครับ เขาไม่อยู่นะครับ การที่จะทำให้ ผึ้ง จับเขาโดยผิดธรรมชาติ แล้วก็ เราบังคับเขาให้อยู่พงโน้นพงนี้ เขาไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยปล่อยเขา แล้วก็วันนี้ก็มาเจอ น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เข้ามาอยู่ หลังล่อหลังนี้นะครับ ก็ดีใจนะครับ ก็จะได้ผึ้งกลับไป อยู่ที่สวนเหมือนเดิม <coughs> ก็น่าจะไม่ใช่รังอื่น ก็สังเกตดูประชากรนะครับ ผมเปิดดูตอนสัก ก่อนหน้านี้1ชั่วโมงนะครับ เปิดดูก็ประชากรใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ลักษณะ วันก่อนที่ผมเปิดดูก็คือค่อนข้างไม่มีตัวผู้เนาะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีตัวผู้ ก็น่าจะเป็นผึ้งฝูงเดิมที่แยกรังที่ผมทำคลิปลงครั้งก่อน ก็เขาก็มาอยู่รังนี้เนาะก็โอเคไม่เป็นไร มาอยู่นอกสถานที่ ก็เป็นจุดเดิมนะครับ จุดนี้เข้าดีมาก วันปีนี้ผมได้หลายรังมากนะครับ บางรังผมยกไป เจอปัญหาเรื่องมดเรื่องอะไรเขาก็หนีไป ก็ได้บริเวณนี้ได้เยอะมากนะครับ ได้หลายรังมากเกือบ10รังละ เกือบ10รังแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ได้อีก1รังก็น่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่แยกออกไป ที่แยกออกจาก ผึ้งที่เราเลี้ยงเนาะ ก็มาอยู่โพรงนี้โอเคเดี๋ยวรอให้เขาทำรังสัก 3-4 วันแล้วก็จะยกกลับ สวนนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงปีหน้าก็ ทำการเก็บน้ำผึ้งนะครับปีนี้ไม่เก็บแล้วครับฝนมาก็คือน้ำผึ้งจะไม่บริสุทธิ์ละเราก็จะไม่เก็บนะครับเอาไว้เก็บปีหน้าให้เขา แพร่พันธุ์กระจายขยายเผ่าพันธุ์ในสวนเราเนาะ โอเควันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่มาให้ดูในเรื่องของ ผึ้งโพรงเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ปีนี้ก็รู้สึกว่า ประสบความสำเร็จ พอสมควรนะครับก็คือตั้งเป้าหมายไว้แต่ว่าเราได้เกินเป้าหมายในเรื่องของจำนวน ผึ้งโพรงที่เราล่อไว้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ ที่สร้างรายได้ แล้วก็เราไม่มีค่าใช้จ่าย ในเรื่องของอาหารปัจจัยต่างๆนะครับอาหารยา พวกวัคซีนไม่เหมือนเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเขา หากินเองแล้วก็โรคภัยต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะครับ โอเควันนี้ก็มาให้ชม ในเรื่องผึ้งโพรงอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ มันเป็นช่วงฤดูกาลของผึ้งโพรงเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ อยากให้ทุกท่านนะครับ ก็ลองทำดูลองใครมีสวนใครมีพื้นที่นะครับ ก็ลองทำดูมันเป็นอาชีพเสริมหรือบางคนเนี่ยทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับก็คือ สมมติ1ลังเราทำได้ เราเลี้ยงผึ้งเนาะเราทำได้สมมติอย่างน้อยเลย2ขวด2ขวดขวดละ300เรา ก็ได้600บาทนะครับถ้าผึ้งที่ขยันหน่อยเราก็ได้เยอะนะครับ ลังหนึ่ง5 ถึง 7ขวดหรือบางลัง10ขวดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แบบ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเราไม่ต้องมีต้นทุน ในการทำธุรกิจ ในการไม่มีต้นทุนในการ ผลิต สินค้าต่างๆเราก็อาศัยธรรมชาตินะครับ ก็ใครที่สนใจก็ทำกล่องล่อตั้งไว้ช่วงนี้ก็เข้าดีนะครับเนื่องจาก ทุกที่นะครับหลายๆที่ก็จะทำการเก็บน้ำผึ้งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผึ้งเขาจะทำการ แยกรังช่วงนี้นะครับเนื่องจากช่วงก่อนจะมีเกสรดอกไม้ที่อุดมสมบูรณ์ช่วงนี้เขาก็ทำการ แยกรังเนาะแยกรัง แยกไปสร้างครอบครัวใหม่ อย่างเงี้ยเราก็ทำรังล่อไว้นะครับทำจาก กระถางดอกไม้ พวก ไม้ เศษไม้เก่า หรือท่อปูนต่างๆนะครับก็เอามาทำล่อกันไว้นะครับทาไข่ผึ้งนะครับ พอก็ของผมนี่ก็มีทั้งทาไข่ผึ้ง ฉีดฟีโรโมนพ่นฟีโรโมนนะครับ ฟีโรโมนก็ทำเอง โอเควันนี้ก็มาให้ดูในเรื่องของผึ้งโพรงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีต่อเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการเกษตรช่วงนี้ยังไม่มีลงเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ